สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยนะคะพี่น้อง จะพามาทำไก่ชุบแป้งทอดนะคะ ครั้งที่แล้วยายเฮ็ดเป็นคลิปสั้นเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องบ่เข้าใจ บางคนก็บอกว่าบอกให้มันละเอียดกว่านี้แน่เนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะ วันนี้ทำเป็นคลิปยาวให้ดูค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ อันนี้คือสะโพกไก่นะคะพี่น้อง ยายล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย แต่ยายบ่เอามันออกเด้อค่ะ ผู้ใดบ่มักกินมันก็เอาออกก็ได้เด้อค่ะ ก็หมักค่ะ กับรสดีนะคะพี่น้อง นี่แหละ แค่นี้เลยค่ะ เพราะว่าไก่สูตรนี้ของยายนี่ค่ะ ต้องกินกับซอสมะเขือเทศอีกรอบนึงเนาะค่ะ ยายก็จะใส่แค่นี้ลงไป หลังจากนั้นค่ะ ใส่พริกไทยลงไปด้วย พริกไทยขาวหรือพริกไทยดำก็ซ่างค่ะพี่น้อง แล้วแต่เฮามีเนาะค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หมักทิ้งไว้ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมง หรือว่าพี่น้องอยากหมักไว้โดนๆก็ได้ คืนหนึ่งก็ได้ค่ะพี่น้อง แล้วแต่เฮาชอบนะคะ แต่ว่ายายสิหมักไว้ 30 นาที เพราะว่ายายบ่มีเวลาเนาะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวยายคลุกเคล้ากันค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอาไปเข้าตู้เย็นไว้ค่ะพี่น้อง หรือจะเอาแรปปิดไว้ก็ได้นะคะ หรือจะเอาถ้วยชามปิดไว้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวรออีก 30 นาทีมาทำกันต่อจ้า เอาละค่ะ หลังจากผ่านไป 30 นาที เราก็จะทำการชุบแป้งนะคะพี่น้อง เคล็ดลับในการชุบแป้งเพื่อให้แป้งติดทนนานนะคะพี่น้อง มาเบิ่งเลยค่ะ วิธีนี้เลยค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นค่ะ เอาไก่ที่เราหมักไว้ค่ะ ชุบกับแป้งทอดกรอบด้วยค่ะ แป้งทอดกรอบนี้บ่เจาะจงยี่ห้อค่ะพี่น้อง เฮามียี่ห้อใดก็ใส่ก็ได้ค่ะนะคะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอาไก่นี่ละค่ะ มาจุ่มน้ำค่ะ จุ่มลงไปแบบนี้ค่ะ พี่น้องเห็นบ่คะ จุ่มน้ำแล้วก็ใส่มือเฮานี่ค่ะพี่น้อง ให้ไก่สะเด็ดน้ำจังซี่เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอามาชุบอีกรอบนึงค่ะ ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะพี่น้อง ใส่มือบ่ได้ใส่ถุงมือนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะว่าบ่สะอาดนะคะ แต่ว่ายายบ่มีถุงมือค่ะ แต่ว่าจั่งใดเฮาก็จะเอาไปทอดคือเก่านะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาไก่ที่เฮามีอะค่ะ ชุบอย่างนี้เลยค่ะ รับรองว่าไก่เฮานี่จะเป็นเกล็ดสวยงามนะคะ สิขึ้นอยู่ที่เกล็ดหรือบ่เกล็ดนี่อยู่ที่แป้งนะคะพี่น้อง แป้งแต่ละยี่ห้อจะบ่คือกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เอามาชุบน้ำแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ ถิ่มลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอาขึ้นค่ะ พี่น้องบ่ต้องย้านว่ามันสิกระเด็นเด้อค่ะ บางคนเข้าใจว่าเอาไก่ชุบน้ำแล้วสิกระเด็นบ่ เวลาไปทอดบ่กระเด็นค่ะ เพราะว่าเรามีแป้ง แป้งมันเคลือบอยู่กับไก่เนาะค่ะ มันจะบ่กระเด็นเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดให้เบิ่งแบบบ่ได้ฟ้าวนะคะ มื้อนั้นบอกเป็นวิธีคร่าวๆ เพื่อนๆ ก็เลยบอกว่ามันรวบรัดไป เพราะว่าบางคำเยาก็เว้าบ่ชัด แล้วก็พี่น้องก็ฟังบ่ออกนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เอาแบบจริงๆ จังๆ ให้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดแค่สองชิ้นก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันต่อจ้า จากนั้นค่ะ ตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะพี่น้อง ให้เดือดพอปานกลางเด้อค่ะ เดือดแฮงเดี๋ยวแป้งเฮาจะไหม้นะคะ ตั้งน้ำมันให้เดือดแล้วก็เอาไก่ที่เฮาชุบแป้งทอดเนี่ยค่ะ ใส่ลงไป เอาด้านหนังใส่ก่อนเลยค่ะ แบบนี้เลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง จนกว่าไก่จะสุกทั้งสองด้านเนาะค่ะ นี่ค่ะ สามารถเฮ็ดให้ลูกให้หลานเฮากินได้เลยค่ะพี่น้อง ก็พอทดแทนไก่ผู้พันได้อยู่เนาะค่ะพี่น้อง ซอสมะเขือเทศนำ แล้วก็ซอสพริกนำก็ได้ หรือจะตำบักหุ่งขึ้นก็ได้ กรอบ ทอดกรอบๆ ค่ะพี่น้อง แซ่บนะคะ นี่ค่ะ การที่จะขึ้นเป็นเกล็ดหรือบ่เกล็ดนี่อยู่ที่ยี่ห้อของแต่ละขนม แต่ละแป้งนะคะพี่น้อง แป้งแต่ละยี่ห้อจะบ่คือกัน บางยี่ห้อใส่แล้วก็จะขึ้น แต่ว่าให้เอาจุ่มน้ำคือเยาเฮ็ดเด้อค่ะ รับรองว่าขึ้นแท้แน่นอน แต่ว่ามันจะขึ้นเป็นตะปุตะปะจังซี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ให้เหลืองกรอบทั้งสองด้านค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ไก่ชุบแป้งทอดค่ะพี่น้อง บ่ยุ่งยาก บ่หยัง เป็นคลิปสั้นๆ ง่ายๆ นะคะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนั้นเยาเฮ็ดเป็นคลิปสั้นแล้วก็คลิปบ่ถึง 1 นาทีนะคะ เพราะว่าเยาลงสองช่องทางนะคะ ก็เยาก็เลยฟ้าวๆ เว้า บางพี่น้องก็เลยอยากได้แบบว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ นี่ค่ะ บางคนก็สิแบบหมักไก่อยากให้มันแซ่บ มันเข้าเนื้อเข้าหนังจริงๆ นี่ก็หมักทิ้งไว้ค้างคืนหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ ค่ะ สำหรับแป้งนะคะ เราชุบแล้วค่ะพี่น้อง อย่าเปิดไฟแฮงค่ะ เพราะว่าหนึ่ง แป้งจะไหม้ก่อนไก่สุกนะคะพี่น้อง สองก็คือว่าข้างในนั่นจะยังเป็นเลือดๆ อยู่ แต่ว่าข้างนอกนี่ นี่ค่ะ จะไหม้ มันจะติดกระทะนะคะ บางคนนะคะพี่น้อง เพิ่นก็จะหาตะแกรงรองนะคะ แต่เยาบ่มีค่ะพี่น้อง ก็เลยทอดมันอย่างนี้เลยล่ะ เฮ็ดแบบบ้านๆ เนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบว่าพี่น้องสามารถเฮ็ดให้ลูกให้หลานเฮากินได้อยู่บ้านเฮานะคะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องไปแล่นหาตะกงตะแกรงอีหยังให้มันยุ่งยากเนาะค่ะ ทอดแบบคือเยาทอดค่ะพี่น้อง ง่ายสะดวก นี่ค่ะ เอาละค่ะ แล้วเยาทอดไปเรื่อยๆ จนแล้วเบิดทุกชิ้น แล้วเยาจะมาจัดใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ไก่ชุบแป้งทอดกรอบค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สีสันหน้าตาก็ออกประมาณนี้เนาะค่ะ อย่าลืมบอกไปว่าพี่น้อง เวลาที่เฮาชุบแป้งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พยายามเขย่าเนาะค่ะ เขย่าให้แป้งหลุดออกนะคะพี่น้อง ค่อยเอามาทอดนะคะ มันจะได้เป็นแบบพองๆ แบบเหมือนไก่ผู้พันเลยค่ะพี่น้องนะคะ ถึงรสชาติสิบ่ให้ แต่ว่าสีสันหน้าตาก็โอเคค่ะพี่น้อง เมนูนี้ค่ะ กินกับซอสมะเขือเทศก็ได้นะคะ ตำบักหุ่งก็ดีค่ะ แล้วแต่พี่น้องสิกินนะคะ แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งแบบว่าแบบประหยัดนะคะพี่น้อง บางเทื่อเฮาบ่มีโอกาสได้ไปห้างร้านไปกินไก่ตามห้างตามหยังเนาะค่ะ เฮ็ดจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ให้ลูกให้เต้าเฮากินก็ได้ค่ะ ความกรอบบ่ต้องห่วงค่ะ กรอบจริงๆ ค่ะ ขออนุญาตใส่มือเนาะค่ะ กรอบจริงๆ ค่ะ กรอบอีหลีค่ะพี่น้อง กรอบแซ่บเนาะค่ะ อย่าหมักแค่รสดีแค่นั้นนะคะ แล้วก็พริกไทยแค่นั้นค่ะ เพราะว่าเฮาสิเอามาจิ้มซอสมะเขือเทศเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆ บ้านๆ ค่ะ มื้อนั้นเฮ็ดเป็นคลิปสั้นไป มันสั้นแล้วบ่ได้ใจความปานใดเนาะค่ะ มื้อนี้เราก็เลยขอลงเป็นคลิปยาวแหน่อีกจักหน่อยหนึ่งค่ะ พี่น้องที่สนใจเฮ็ดให้ลูกให้หลานก็สิได้เบิ่งได้เนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะพี่น้องที่มีให้กันเสมอนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เข้ามาเว้าหัวนัวม่วนนำกันค่ะพี่น้อง เอาตำบักหุ่งมาก็ได้ค่ะพี่น้อง กินกรอบๆ กับตำบักหุ่งค่ะ หนังมันนี่จะกรอบ ข้างในมันจะนุ่มค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ไก่ชุบแป้งทอดกรอบค่ะ